พระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี
วันนี้สปาโตวันที่ 26 กันยา 2021 เรามีความสุขกับการนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในครอบครัวของเรา
ครับ
วันนี้พระเจ้าสอนเรื่องอะไรนะ ถามพี่คนโต
กุญแจที่ทำลายความหมดหวังค่ะ
พูดอีกทีที่
กุญแจที่ทำลายความหมดหวังค่ะ
มีกี่ประการนะ วันนี้เราเรียนรู้ด้วยกัน
มีทั้งหมด3ประการ
3 ดอกเลยเนาะ
ใช่
ดอกที่หนึ่งดอกที่หนึ่ง
ดอกที่หนึ่ง การพัฒนาความคิดเรื่องพันธสัญญาค่ะ
พัฒนายังไง
ข้อพระคัมภีร์สดุดี105ข้อที่8พันธสัญญาของพระเจ้าจะไม่มีวันคลอนแคลนและพระองค์ทรงจดจำพันธสัญญาของพระเจ้าได้เสมอ
ตั้งแต่อดีตและถึง
ปัจจุบัน
ปัจจุบันนี้พระองค์ก็จะจำได้เนาะ
ค่ะ
โอเค กุญแจดอกที่สอง
ที่สองพัฒนาความเข้าใจถึงตัวตนในพระคริสต์
ทำไมต้องพัฒนาด้วยล่ะ
เพราะว่าเราเป็นลูกพระเจ้า
อ๋อ เราจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะมันต้องพัฒนาใช่ไหม มีหัวข้อพระคัมภีร์ที่บอกเราได้ไหมที่เราต้องเชื่อแบบนั้น
กาลาเทียบทที่2ข้อ20ชีวิตข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในพระคริสต์ ครับ กาลาเทีย บทที่2ข้อ20ชีวิตข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในพระคริสต์ครับ
มีมั่นใจเนาะ
มั่นใจ
โอเคพัฒนาดีมากประการที่3ครับ
ให้เรา อุทิศทุ่มเทเข้ามาอยู่ในสังคมแห่งความหวังครับ
แล้ว สังคมแห่งความหวังมันเป็นยังไงลูก
คือคนที่เชื่อในพระเยซูด้วยกัน
อ๋อ มาแล้วมันจะเป็นยังไงเลยลูก
เพื่อสะท้อนความดีของพระเจ้าต่อกันและกัน
อ๋อผู้เชื่อเขาก็จะสะท้อนความดีแสดงออกมาเป็นการประพฤติใช่ไหม ทำให้ถึกเกินสามเสริมสร้างกันและกันเนาะ โอเค ข้อ3ละครับ
ข้อ3
ป๊าป๊าอยากให้ทุกคนพูดพร้อมกันดีไหม เราจะยึดมั่นในกุญแจ3ประการ
เราจะยึดมั่นในกุญแจ3ประการด้วยกันนะครับ
เฮ้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ